HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
ไม่ยอมกันเลยนะ
ไม่ยอมดิฉันอึดอัดมา2 วันแล้วเนี่ยดิฉันไม่ได้มีปล่อยปล่อยตั้งตั้งนี้เลย
ทำไมคะไม่ถ่ายหรือไงคะอึดอัดมา2 วันนี่คะ
<laughs> ไม่ใช่ดิฉันก็คิดถึงคุณหลายคนก็คิดถึงคุณเมื่อวานนี่อย่างที่บอกนะขณะดิฉันจัดรายการก็ยังมีพาดพิงถึงคุณเสมา
อ๋อ ครับ อ๋อชิน
ตลอดเลย
ละ ชื่อเสียงดิฉันเนี่ยดังไกลไปหลายช่วงดีเจแล้วชิน
<laughs> เดี๋ยวดิฉันแอบแซวคุณนิดนึงวันนี้คุณไม่ใส่เสื้อแบบว่ามีแบบแจ็คเก็ตอะไรสูทเลยเหรอ
ฮะ รักองค์กร
นี่อะซูมหน่อยซูมหน่อย <laughs>
ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เราต้องรักองค์กรให้มากๆ
ถ้ารักองค์กรก็เสาร์อาทิตย์ก็ควรจะมาด้วยนะ
สวัสดีครับคุณวรยา
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมจสร้อยหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทาง
ค่ะ
FM 100 ด้วยนะครับสวัสดีทุกๆท่านครับผมอ้าวใครอยู่ใกล้คุณสุนทรรบกวนปลุกคุณสุนทรหน่อยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเสมามาแล้วรบกวนช่วยปลุกด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้
ค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ
ว มาด้วยเสียงฟรุ้งฟริ้งงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงแบบโปรยปลายลงมาอย่างนี้ก็แสดงว่าเสมาปรากฏตัวแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เริ่มเข้าขากันแล้วเห็นไหมรู้แล้วว่าคุณจะเล่นอะไรต่อผมก็เลยต้องเงียบรอฟังเอฟเฟกต์คุณ
อ่า นี่มีคนทักทายคุณเยอะเลยนะเตรียมรอเหมือนกับเสาร์อาทิตย์เขาอึดอัดเหมือนดิฉันคือเหมือนรอเฝ้ารอเมื่อไหร่จะวันจันทร์สักทีนะ
ครับ คุณอัดอั้นกันเหรอฮะ
อัดอั้นมากอัดอั้นอยากจะได้เล่นซาวบ้าง
คุณผู้ชม อ๋อ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ
อย่าทักมาเยอะนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะโดนเขาเอาสักเสาร์อาทิตย์หนึ่ง
นะรักองค์กร
แต่คราวนี้จะว้าวุ่นกันเลยนะพวกคุณนะ
<laughs> นี่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณไปไหนมาเนี่ยเล่าสู่ฟังกันเล่าสู่กันฟังได้ไหม
มันเรื่องของดิฉันไหมที่ฉันต้องมารายงานตัวด้วยล่ะว่าเสาร์อาทิตย์ดิฉันไปไหนมาเนี่ย
แอบกระซิบหน่อยได้ไหมนิดนึง โอเคโอเคมันดูดเสียงไป <laughs> ทำไมเสียงมันหายไป โอเค
สวัสดีครับแล้วก็ทักทายหลายๆท่านเลยนะครับในหลากหลายช่องทางเลยนะครับสวัสดีคุณอภินันท์ด้วยนะครับสวัสดีคุณวันบางรักครับบอกว่าสวัสดียามบ่ายค่ะดีเจวรยาแอนคุณเสมา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ส่งเป็นอีโมจิแบบเนี้ยมาให้ด้วย <laughs> พยายามจะทำให้เหมือนแต่ทำไมทำแล้วมันไม่น่ารักเหมือนอีโมจิที่พี่วันส่งมาให้ก็ไม่รู้สวัสดีคุณรพีนะครับอันนี้ก็ตามจังเลยบอกเสมามายัง
ค่ะ
<laughs> มาแล้ว
ค่ะแล้วไม่ได้ตามช่องทางเดียวด้วยนะตามทุกช่องทางเลย
มาสายไม่ได้เลยนะถ้ามาสายนี่เขารู้กันทั้งโซเชียลเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
สวัสดีคุณสุนทรนี่ไงที่บอกว่าคุณเสมาเข้ามาแล้วปลุกด้วยนะครับ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะพี่สุนทรนะสวัสดีคุณชูเกียรติครับบอกว่าสวัสดีดีเจวรยาแล้วก็เสมา
ค่ะ ค่ะ อืม
HEY TRAFFIC ทุกท่านที่จสร้อยนะเขาบอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณชูเกียรติเองก็เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีคุณกัญญาครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมาสวัสดีคุณวัดด้วยนะครับบอกว่า
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคุณเห็นหรือยัง
ไหนอ่ะอุ้ยข้อความมันเยอะอ่ะบางทีมันรัน
ชื่อวัดไงเขาเปลี่ยนชื่อไง
อ๋อชื่อของคุณวัดใช่ไหม
ใช่ใช่ อะไรเนี่ย
ผู้ชาช่างฝัน
ไม่ใช่ผู้ชายเหรอผู้ชาเหรอ
น่าจะพิมพ์ตกหล่นนะแต่รบกวนคุณวัดแก้ไขชื่อด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> คุณวรยาเขาทักตัวมานะเขาบอกว่าไม่ได้เจอเสมานานเลยสบายดีหรือเปล่าครับไม่ได้เจอกันนานนอนหนูหลายตัวเลยสบายดีครับมีช่วงหนึ่งที่ไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เสียงเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วไหมคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นไหมคุณวรยาเสียงผมดีขึ้นไหมดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นหน้าตาก็ไม่ค่อยได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ <laughs>
จะบอกว่าเงินในกระเป๋ามันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเลย่
ใช อันนี้เรื่องจริง
คุณก็มาเล่นหน้าตาผมก่อนตลอดเลย
<laughs> ดิฉันหมั่นไส้คุณไงอันนี้คืออิจฉาไงหลายคนก็โอ้เสมาหล่อจังเสมาจะหล่อจังเมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะมีผู้ที่ใช้เส้นทางเนี่ยโทรมาบอกโอ้ยเนี่ยคุณเสมาเขาเห็นเขาบอกเขามีแต่คนบอกคุณเสมาหล่อจริงไหมดิฉันก็บอกก็งั้นๆแหละ <laughs> ถ้าอยากเห็นก็ต้องมาดูในรายการ
นะฮะ
HEY TRAFFIC อะไรอย่างงี้
เรียกเรตติ้งให้ตลอดเรียกให้ตลอดเลยรายการเนี้ย
<laughs> ที่สุดที่สุดอันนี้มีคนมาอีกแล้วเนี่ย
รายการดีไม่จำเป็นต้องโปรโมทเยอะ
จริงเหรอ
กลัวดัง
<laughs> กลัวดังแล้วเขาจะดึงตัวไปเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับพวกคุณนะ
จริงเหรอ
save เสมากันไว้เยอะๆนะ
โอเคเซเสมา
สวัสดีคุณสุรินทร์ด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีดีเจทั้งสองท่านครับเปลี่ยนชื่อให้ผมเลยบอกว่าชื่อเสมารักกุลนะขอบคุณมากครับผมเป็นทุกอย่างให้พวกคุณแล้วครับผมสวัสดีคุณชยานิดด้วยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมาสุดหล่อรักองค์กรก็ดูเสื้อผมสิจะไม่รักได้ยังไงเนี่ยดูสิดูสิดูสินะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นะ หมั่นไส้จริง
สวัสดีคุณพักเคอินครับบอกว่าวันนี้เสมาใส่เสื้อยืดทีเชิ้ตสบายๆนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สบายๆครับผม
จริงๆไม่ได้ซักผ้าค่ะมีเสื้อตัวเดียว
จริงๆตรงนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะไม่ได้อาบน้ำมาเมื่อเช้ารีบมาทำงาน <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน
รักองค์กรรักองค์กร
ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้ามานะครับช่วงนี้อากาศหนาวรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนาะแต่ก็พาไปด้วยกันได้นะฮะตื่นแล้วนะฮะคุณสุนทรบอกอุ้ยหลายท่านเลยสวัสดีคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียด้วยบอกว่าแหมทำรอยหน้ารอยตาใส่วรยาด้วยนะ
ค่ะ <laughs> อ่า
คุณอุ้ยหลายท่านเลยบอกว่าอัดอั้นมากค่ะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
<laughs> คุณชยานิดคุณชยานิด
แต่ละคนนะฮะคุณระพีด้วยนะครับบอกว่าถ้ารักองค์กรขนาดนี้ก็จูบตราเสื้อโลโก้ขององค์กรเลยเหมือนตราหงแดงลิเวอร์พูลเอาได้สิไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นี่เหงื่อ
รักองค์กรนะรักองค์กรสวัสดีคุณเบนนลิตครับบอกว่าทีมงานรับสายจ้าอ๋อโทรมาแล้วเหรอื
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ มโอเคเขาจองคิวไว้แล้วจองคิวไว้แล้วใช่
หรอ นี่มีเสียค่าธรรมเนียมไหมมีเสียค่ารักษาสิทธิ์ไหมเนี่ยนะฮะ
เขาจองคิวเหมือนเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีรองเท้าจองไว้ก่อนนี่เขาจองไว้ตั้งแต่ช่วงที่ฉันจัดรายการตอนเที่ยงแหละอืม
นี่ไงคุณพิชิตเคยเจอตัวจริงผมแล้วเขาบอกว่าอะไรคุณวรยาเห็นไม่ค่อยชัด
ค่ะ ไม่เห็นเลย <laughs> หล่อค่ะ
อ้าวแล้วก็เงียบแล้วก็เงียบ มีอีกยังไม่หมด
น่ารักค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพิชิตนะฮะ
ดิฉันก็ไม่อยากจะอ่านสักเท่าไหร่หรอกนะจริงๆแล้วเนี่ย
แต่คุณก็อ่านไปแล้วนะคุณวรยา
ก็อ่าน ก็ยอมรับแหละยอมรับว่าหล่ออยู
สวัส่ดีคุณปลั๊กด้วยครับบอกว่าสวัสดีวันพระเสมาจันทร์หน้าขึ้น15ค่ำเดือน12
ค่ะ ค่ะ
อ๋อลอยกระทงนี่จันทร์หน้า
ใช่ใช่นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปประกวดนางนพมาศละตอนเด็กๆนี่ใฝ่ฝันมากเลยนะเคยทะเลาะกับคุณครูอนุบาลด้วย
เออ
เขาไม่ยอมเลือกเราเป็นนางนพมาศ
เขาก็มีผู้ชายเป็น นพมาศสิเขาจะมาเลือกผู้หญิงทำไมล่ะ
เขาต้องเลือกผู้หญิงสิเขาจะมาเลือกผู้ชายทำไมคุณพูดอะไรของคุณ
ใช่ ไม่จะ <laughs> บอกว่าเขาจริงๆเขามีประกวดแบบผู้ชายด้วย ที่แบบว่าต้องถือคู่กับผู้หญิงอ่ะอันนี้นะใช
ถือกระทงอย่างเงี้ยเหรอ่ อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละนะคะ
คุณครูไม่ยอมส่งเสมาไปประกวดนางนพมาศเลือกแต่น้องๆผู้หญิงไปหมดเลย
คุณเป็นหรือเปล่าล่ะคุณเป็นผู้หญิงหรือเปล่าล่ะ
น้อยใจคุณครู โอ้สวัสดีหลายท่านเลยครับสวัสดีคุณนาราด้วยนะครับนี่ไงเซฟเสมารักองค์กร
อืม
นะฮะหลายท่านเลยคุณชรินด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณอนุวัฒน์ด้วยครับผมบอกว่าคุณวรยาแสนสวยคุณเสมาแสนสน
ค่ะ ค่ะ นี่จะบอกว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วแถวบ้านคุณอากาศเริ่มเย็นหรือยัง
เย็นสิเปิดแอร์ก็ต้องเย็นสิ
อับ โอ้ <laughs> นี่คือถ้าใส่เสื้อเมื่อวาน <laughs> ถ้าใส่เสื้อเมื่อวานนี่แสดงไม่อาบน้ำเพราะว่าจิตใจสะอาดอยู่แล้วไม่ต้องอาบใช่ไหม
อ้าว ใช่ถูกต้องจิตใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้อากาศหนาวใครเขาอาบน้ำกันเปลืองน้ำ
ถูกต้อง <laughs> เอามาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะเรื่องของการจราจรค่ะวันนี้เนี่ยสภาพการจราจรหลายเส้นทางเนี่ยก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้ดีแต่ว่ามีแจ้งเข้ามาเรื่องของการจราจรบนทางพิเศษ
ครับ ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุไงใช่ไหมบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ถ้าพร้อมแล้วแผนที่จงปรากฏบัดเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ ค่ะ เนเสกได้จริงๆนะ
เสกได้สิ
เร็วมากเลยนะคะ
วันนั้นที่แผนที่ไม่มาเรียกช้านี่ก็ความผิดผมเองแหละนะฮะ
นะคุณนั่นแหละไปโทษน้องตลอดเลย
แหมแล้วบ่นน้องไว้ซะเยอะเลย
ปฏิภาณ
เมื่อวันก่อนนี่โดนเข้ากับตัวเองเลยนะฮะ
มาบนทางพิเศษมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงกม.ที่ 11+100 นะคะเป็นรถกระบะนะคะแล้วก็รถกระบะคันนี้เนี่ยบรรทุกอาหารปลามาเสียหลักพลิกตะแคงนะคะทำให้จุดนี้เนี่ยรถติดแล้วนะคะดูนิดนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้สภาพการจราจร
ก็เนี่ยนะครับจุดที่ผมเอาเมาส์วงกลมอยู่นี่คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุเหนือบางขุนเทียนนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบเรื่องการจราจรเนี่ยท้ายแถวก็ติดยาวจนไปถึงบริเวณออกหน้าด่านพระราม2หน้าด่านบางขุนเทียนไปอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก4กิโลเมตรเศษๆนะครับประมาณสัก4กิโลเมตรครึ่งนะเห็นจะได้ในจุดนี้
โอ้ ค่ะ
4.52 กิโลเมตรนะเรียกได้ว่าท้ายแถวเนี่ยเขาล้นเข้าไปทางฝั่งกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกหรือว่าทางหลวงหมายเลข9เลยนะครับฝั่งที่มาจากต่างระดับเอกชัยจะเริ่มเจอท้ายแถวก่อนถึงสะพานข้ามทางรถไฟครับมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับพระราม2 บริเวณหน้าด่านบางขุนเทียนช่วงเวลานี้ก็ยังคงเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างช้าๆสลับกับการหยุดนิ่งอยู่นะครับหลังจากผ่านพ้นบริเวณหัวแถวจุดเกิดเหตุไปเนี่ยมุ่งหน้าไปทางด้านของสุขสวัสดิ์บางครุมุ่งหน้าไปขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาการจราจรเลยนะครับยังใช้การได้คล่องตัวครับส่วนฝั่งกลับกันลงมาจากสะพานกาญจนาภิเษกที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของพระราม2ด้านนี้ใช้การได้ดีตลอดเส้นทางมีก็ชะลอตัวเล็กน้อยนะครับบริเวณช่วงหน้าด่านบางขุนเทียนแต่ว่าดูแล้วท้ายแถวสั้นครับเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาการจราจรในเวลานี้นะครับถ้าจะหลีกเลี่ยงนะครับกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ไปใช้พระราม2ฝั่งขาเข้ายังเคลื่อนตัวได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานนะครับไปใช้วงแหวนอุตสาหกรรมก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยตัดเข้ามาเชื่อมกับสะพานกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันสุขสวัสดิ์จะมีสะสมเล็กน้อยสัญญาณไฟช่วงบริเวณตัดประชาอุทิศนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังใช้การได้ดีกว่าเพราะว่าด้านของกาญจนาที่จะมุ่งหน้าขึ้นบางพลีเนี่ยท้ายแถวค่อนข้างยาวแล้ว4 กิโลเมตรครึ่งนะครับตอนนี้การจราจรที่ยังคงติดขัดหนาแน่นอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องของการเก็บกวาดนะคะพวกอาหารปลาอะไรแบบนี้เดี๋ยวต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ของเรานะตรวจสอบเพิ่มเติมอีกทีนึงว่าบนทางด่วนเนี่ยเขาจะมีการเคลียร์พื้นที่เนี่ยใช้ระยะเวลานานแค่ไหนแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อย่างที่คุณเสมาบอกเลยหลีกเลี่ยงกันไปก่อนนะคะ
ครับ ก็ไปใช้พระราม2ก็ได้แล้วก็ไปวิ่งสุขสวัสดิ์ขึ้นวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับมาเชื่อมกับทางด้านของบางพลีสุขสวัสดิ์ด้านนี้ก็ยังใช้การได้คล่องตัวนะไม่มีปัญหาการจราจรเนี่ยขึ้นมาจากสุขสวัสดิ์นะครับมาใช้วงแหวนอุตสาหกรรมมาฝั่งปู่เจ้ามาเข้าเชื่อมต่อทางกาญจนาภิเษกก็ยังใช้การได้ดีอยู่หรือว่าลงทางด้านของพระราม3ช่วงนี้ท้ายแถวสั้นนะครับสั้นมากเลยนะครับท้ายแถวเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมาต่อเนื่องถนนพระราม3เข้ามาห้าแยกนรนองหรือว่าจะออกมาทางด้านของใต้ทาง
ค่ะ ค่ะ
พระราม9นะครับใต้สะพานพระราม9มาทางฝั่งถนนตกนี่ก็ยังใช้การได้ดีนะถนนพระราม3ทั้งไปทั้งกลับในช่วงเวลานี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งสองฝั่งครับ
ค่ะดิฉันขอให้คุณตรวจสอบอีกจุดหนึ่งได้ไหมมีแจ้งอุบัติเหตุเข้ามานะคะคุณบางมดค่ะบอกว่าใช้ถนนแพร่กษานะคะในฝั่งขาเข้าบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเลยถนนเดินถนนคนเดินแพร่กษามาสักเล็กน้อยรถชนกัน4คันค่ะตอนนี้
ครับ แพร่กษาเหรอ
ใช่เป็นฝั่งขาเข้านะคะ
เดี๋ยวไปดูที่จุดนั้นให้ ครับผมตอนนี้สภาพการจราจรแถวแพร่กษาดูไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่มีก็ชะลอตัวบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับจุดนี้ท้ายแถวก็เดี๋ยวลองวัดให้เลยนะครับประมาณสัก400กว่าเมตรเท่านั้นเองไม่ถึง 500 เมตรนะ
อ๋อไม่ติดเยอะมาก
ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าก็ใช้การได้ดีขึ้นนะส่วนฝั่งกลับกันยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับโดยรวมก็ยังใช้การได้ตลอดเส้นทางครับผมส่วนทางโซนของศรีนครินทร์จะมีสะสมก่อนถึงตัดแบริ่งนะทั้งฝั่งขาออกก็มีท้ายแถวสะสมอยู่เชิงทางลงสะพานลอยข้ามวัดศรีเอี่ยมส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าก็ชะลอตัวหลังจากผ่านพ้นบริเวณแยกศรีเทพาเข้ามาถ้าผ่านพ้นตัดแบริ่งเข้าไปก็จะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นแล้วก็จะไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงบริเวณแยกศรีนุชนะครับจุดนี้มีท้ายแถวสะสมเริ่มยาวแล้วนะครับก่อนถึงบริเวณแยกศรีนุชถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปพัฒนาการเข้าไปกรุงเทพกรีฑาลำสาลีบางกะปิอย่างเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีคุณทรงโกรธค่ะรายงานมาบอกรังสิตนครนายกเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยรถเริ่มจะเคลื่อนตัวได้ช้าแถวแถวคลอง6จนถึงคลอง4นะคะ
ต้องผ่านพ้นหน้าวัดมูลจินดาเข้ามาก่อนนะถึงจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมาชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงคลอง3ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ใช้การได้แล้วจนไปถึงบริเวณต่างระดับรังสิตเลยส่วนฝั่งกลับกันโดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยนะครับช่วงก่อนถึงคลอง6ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ยังใช้การได้ครับดูแล้วฝั่งขาเข้าจะมีปัญหามากกว่านะดูท้ายแถวเขาจะยาวกว่าฝั่งขาออกครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเส้นทางเผื่อใครที่เดินทางกันก็จะได้ทราบเป็นข้อมูลด้วยแล้วก็เผื่อใครที่ติดตามจสร้อยอยู่นะคะหลายคนเนี่ยนะคะบอกว่าอุ้ยเสมาหล่อจังอุ้ยดิฉันก็แบบว่า
ครับ คุณวัดเขาบอกว่าคุณเสมาไปลอยกระทงไหมครับส่วนผมไม่ไปเพราะว่ากลัวกระทงหลงทาง
<laughs>
สวัสดีคุณสมเกียรติด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณใบตองตึงด้วยครับบอกว่าสวัสดีครับทั้งสองท่าน
ค่ะ
วันอาทิตย์เห็นนะคุณเสมา คาดผ้าขาวม้าเหรอนั่งซักผ้าอยู่ชัดๆไปเห็นที่ไหนมาครับเนี่ย
<laughs> อาชีพหลักคุณเสมาล้างขวดนมด้วยเปล่า
รับจ้างซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอล้างขวดนมล้างประจำอยู่แล้วไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์หรอกวันธรรมดากลับไปก็ต้องล้างขวดนมอ่ะนะฮะ
เออ เนาะ เนาะ
สวัสดีคุณหนุ่มด้วยครับอันนี้ทางใน
ค่ะ
Facebook Live ของเรานะครับสวัสดีคุณบิลเลิฟด้วยครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวรยาคุณเสมาเราก็ส่งเป็นรูปสติ๊กสมุดนะเหมือน32องศาเลยค่ะ
ค่ะ อากาศร้อนอยู่นะตอนนี้นะคะ
แดดแรงนะแดดแรงหน้าห่นาวเนี่ยแดดแรงนะครับแล้วก็คุณอนุวัฒน์ด้วยนะครับหลายท่านเลยนะฮะบางทีข้อความมันทับกันมาแล้วผมอ่านไม่ทันนะเพราะว่าข้อความมันไหลแล้วมันก็ทับกันมานะครับบางทีตกหล่นยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับหลายๆท่านเลยอุตส่าห์ตั้งใจส่งข้อความมาให้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็คุณสุรินทร์ครับเขาบอกว่า
ใช ค่ะ
Good morning Good morning เลยครับน่าจะเป็น afternoon แล้วหรือเปล่าช่วงเวลานี้
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
3:30 แล้วนะครับพี่สุรินทร์นะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับที่ทักกันเข้ามานะฮะเขาบอกว่าช่วงนี้คุณวัดนะเขาบอกว่าช่วงนี้รายการเรตติ้งน่าจะพุ่งแรงนะแซงมอเตอร์ไซค์ข้างบ้านได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหขนาดนั้นเชียว
อย่าขับเร็วอย่าขับเร็วนะคะต้องอย่าประมาทด้วยนะคะอาจจะล้มขึ้นมาได้นะ
ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับหลายๆท่านเลยนะหลายๆท่านก็บอกว่าไม่ได้เจอกันนานแค่เสาร์อาทิตย์นี่นานเหรอฮะพวกคุณแค่เสาร์อาทิตย์
บางคนเขาอาจจะช่วงที่คุณหยุดไปหรือเปล่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเพิ่งกลับมาติดตามกันนะคะ
อ๋อ ครับผมยังไงก็กลับมาแล้วนะแล้วก็มาตรวจสอบสภาพการจราจรให้คุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมนะมาดูที่ราชพฤกษ์กันหน่อยดีกว่าตอนนี้ข้ามคลองมหาสวัสดิ์เห็นว่ามีการจราจรสะสม
อ่ะ กลับมา ค่ะ ได้เลย ค่ะ
ท้ายเนี่ยอยู่ช่วงบริเวณเหนือตัดถนนบรมราชชนนีนะครับหัวแถวอยู่ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ใช้การได้ดีขึ้นส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวแต่ว่า
ค่ะ
ฝั่งขาเข้าราชพฤกษ์เนี่ยท้ายแถวเขาจะสั้นกว่านะครับถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์เข้ามาก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนทางฝั่งกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกเผื่อใครจะหลีกเลี่ยงราชพฤกษ์ฝั่งขาออกมาใช้กาญจนาก็จะมีสะสมก่อนถึงหน้าวัดศรีประวัติหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ใช้การได้นะครับทั้งในช่องทางหลักและก็ในช่องทางคู่ขนานบริเวณช่วงต่างระดับบางใหญ่มีแค่ชะลอตัวนะครับไม่ถึงกับว่าติดขัดหยุดนิ่งแล้วก็ช่วงเวลานี้ท้ายแถวยังไม่ยาวถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปก็ใช้การได้คล่องตัวเลยนะครับทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันโดยรวมยังใช้การได้นะครับเข้ามาทางด้านของต่างระดับชิมพลีจะมีสะสมเล็กน้อยก่อนถึงตัดสวนผักนะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปต่อเนื่องมาเพชรเกษมก็ยังใช้การได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับ
ค่ะ คุณเบนฤทธิ์บอกรอจนเมื่อยเลย ตอนนี้ยังไงคะ ทีมงานเหรอ รอทีมงานเหรอ
คุณยืนรอเหรอฮะทำไมคุณไม่นั่งรอล่ะครับจะได้ไม่เมื่อยฮะพี่เบน
<laughs> รอตั้งแต่ช่วงเที่ยงกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเข้าสู่ HEY TRAFFIC นะคะ
อ๋อคุณวัดบอกว่าผมหายไปนานครับหายไป2เดือนกว่าๆอ้าวไปไหนมาล่ะครับหายไปตั้ง2เดือนนะฮะ
อื ม อกหักไงช่วงนั้นเขาก็จะเป็น วัด Broken Heart ไง
อ๋อ
อ๋อตอนนี้เขามาเป็นวัดผู้ชายช่างฝันแล้ว
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ มีคุณสามารถครับเห็นบอกว่าอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะไปพูดคุยกับคุณสามารถกันสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสามารถครับ
ครับครับเรียนสายอยู่ครับ
ครับคุณสามารถอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
อ๋อใช่ใช่ครับแต่ว่าตัวผมตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ตรงถนนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงานอยู่
อ๋อแล้วไปเจออะไรมาครับที่แจ้งวัฒนะครับ
โอ้มันเป็นศพสุนัขสุนัขหรือแมวก็ไม่รู้นะเพราะว่าศพเขาอ่ะมันเป็น หัวเขาอ่ะโดนรถทับไปแล้วก็คือหัวหายไปเลยเหลือแต่ตัว
อยู่ช่วงไหนของแจ้งวัฒนะครับ
อยู่ตรงบริษัท อินฟินิออนเทคโนโลยีอะครับอยู่ตรงนั้นเลยก่อนที่จะถึง เวิลด์เมดิคอลโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ฝั่งไหนเอ่ย
ขาเข้าหรือขาออกครับตรงนี้
ถ้าก็คือถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนวิภาวดีอะครับตรงไปสุด
อ๋อก่อนถึงหลักสี่ใช่ไหมฝั่งขาเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือถ้าใช่ครับก็คือถ้าลงมาจากสะพานพระรามสี่เนาะก็ตรงมาก็
อืม
จะถึงก่อนเวิลด์เมดิคอลก็คืออยู่ตรงข้ามกับไอ้ก็คืออยู่ตรงฝั่งบริษัทอินฟินิออนเทคโนโลยีเลยแต่ว่าน้องหมาที่เขาตายอะครับ
ครับ
เขาตายอยู่ตรงไหล่ทางตรงเลนขวา ตรงเกาะกลางที่โดนเป็นรถไฟฟ้าครับผม
ช่องขวา อืมครับครับครับ
ครับ
แล้วตอนนี้รถเยอะไหมครับเนี่ยแจ้งวัฒนะขาเข้าเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ผมพอดีผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยไม่ทราบการจราจรตอนนี้เลยครับ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับแต่ว่ามีซากของสัตว์ตายอยู่นะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นตัวสีดำตัวเล็กนะฮะ
ไม่แน่ใจว่าเป็น อ๋อ อ๋อไม่แน่ใจว่าเป็นสุนัขหรือแมวใช่ไหม
ใช่เพราะหัวเขาหายไปแล้วครับน่าจะก็คือเอางี้ครับตอนแรกที่ผม
อืมอืมได้ครับ
เห็นนะ
ครับ
ผมลงไปช่วยแต่ว่าไปช่วยได้แค่ ดันให้เขาอ่ะเข้าหลบไหลทางที่สุดเพราะว่าตอนแรกอ่ะคือตัวเขาอ่ะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะออกไหลทางมาแล้วไง
อืมครับ
ผมก็แค่ดันอย่างเดียวแต่ว่าผมไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าช่วงที่ผมช่วยอ่ะคือช่วงเช้าวันทำงานช่วงเช้า
ครับ
ซึ่งผมจอดนานไม่ได้เพราะรถมันติดตรงติด
อืม
ยาวเลยก็เลยได้แค่ขอดันแล้วก็
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประสานงานให้ครับผม
ครับผมประมาณนั้นครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณสามารถ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่ะฉะนั้นดูแจ้งวัฒนะกันเลยแล้วกันเป็นยังไงบ้างรถเริ่มติดหรือยังคะ
ครับ
แจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าไม่ค่อยมีปัญหานะครับในช่วงเวลานี้นะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของหลักสี่ต่อเนื่องไปพหลโยธินยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางแต่ว่าบริเวณแจ้งวัฒนะขาออกนะครับบริเวณหน้าศูนย์ราชการเริ่มมีชะลอตัวแล้วนะครับแล้วก็มีท้ายแถวสะสมแล้วหลังจากผ่านพ้นแยกคลองประปาไปใต้ทางด่วนไปเลี่ยงเมืองปากเกร็ดไปจนถึงห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางครับถนนแจ้งวัฒนะในช่วงเวลานี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะเมื่อวานนี้คุณได้ติดตามการประกวด Miss Universe ไหม
ได้ดูบ้างครับแวบๆผ่านๆ
ได้อยู่ ผ่านบ้างอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้คุณคุยกับ
หุย
Miss Universe ดีกว่านะใช่ค่ะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วคุณต้อง
จริงเหรอ
speak แบบพูดภาษาให้มันแบบ
เฮ้ย เขาเป็นลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่งแน่นอนเลย
อุ้ย
ไปพูดเลยดีกว่าไหมคุณตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นดิคุณ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะคุณเบนนริสโพซิลค่ะ
เราก็เอาแล้วนึกว่าจะได้คุยกับน้องเขาบ้างเตรียมใจมา
นี่ไง ได้รับตำแหน่งเป็นไงบ้างคะตอนนี้ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งตอนนี้ทางด้านของนริศโพซิลไป ที่ไหนมาบ้างคะ
ปากยังสั่นไม่หายเลยแต่เมื่อวานนี้ขนลุกยังไม่หายเลยนะคุณวรยา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพมาที่หน้าคุณเสมาหน่อย <laughs> คุณได้เห็นไหม
อะไรนะ
ตัดภาพมาที่หน้าเสมาดูผิดหวังดูมีภาวะซึมเศร้า
อุตส่าห์เตรียมใจนึกว่าจะได้คุยกับน้อง
แต่นี่ไม่ได้เปิดเพลินไม่ได้เปิดดูไงตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ไม่เพลินตอนนี้ไม่ว่างติดสายอยู่
ดูทุกช่วงยกเว้นช่วงผมเนี่ย
อ้าว
เขาก็แอบ
นริศ
ไปดูบ้างอะไรอย่างนี้นี่คุณ
คุณเบนนริศโพสเจียค่ะตอนนี้อยู่เส้นทางไหนคะ
ฮะก็อยู่ที่ศรีนครินทร์ก็คือก่อนหน้านี้ที่คุณเสมารายงานไปไงศรีนครินทร์ขา
ครับ
ค่ะ
ออกที่ว่ามันติดใช่ไหมก็
ค่ะ
รถมากแล้วก็ชะลอตัวช้าช่วงแต่เชิงทางลงสะพานข้ามแยกศรีเอี่ยมตรงนั้นไง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ตอนนี้โรงเรียนไทยนานาชาติสิงคโปร์เขาเลิกเรียนแล้วไง
อืม
ก็อาจจะยังไม่เลิกดีหรือเปล่าหรือยังไงหรือเลิกแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่าเห็นมีรถผู้ปกครองเนี่ยโอ้ยเลี้ยวเข้าไป เขาเรียกเลี้ยวเข้าไปในลานจอดเทียบเลยนะฮะแล้วก็ตรงใกล้โรงเรียนไทยนาชาติสิงคโปร์ตรงเนี้ยก็จะมีสีด่าน22ก็จะเป็นในซอยเนี้ยเหมือนจะหมู่บ้านจะเยอะนะ
ครับ ครับ
รถเลี้ยวเข้าออกกันเยอะแยะแล้วก็ไม่ใช่แค่หมู่บ้านอย่างเดียวด้วยคือซอยเนี้ยจะทะลุไปที่วัดประหลัดเปรียงแล้วก็ไปทะลุบางนาตราดได้ไง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะชุลมุนกันนิดนึงตรงนี้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้แผนที่คุณเสมาไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นคือไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหม
ไม่ได้เปิดครับเปิดแต่แผนที่
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะที่มารับเด็กโรงเรียนนานาชาติเนี่ยนะ
ครับ
คุณไปจอดรถบนฟุตบาทไม่ได้นะ
อืม
อืม
จอดกันเทียบไปนะหน้าโรงเรียนเนี่ยนะเขา
อืม
ค่ะ
มีลานจอดเขาจะทำให้คุณต้องกว้างทำไมคุณไม่ไปจอด
อืม
นี่จะบอกเลยให้เมื่อสักครู่พอบอกว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับMiss Universe นะคะ พุ่งไป 300,000 กว่าคนพอคุณเข้ามา <laughs> ยอดตกเลย <laughs> ยอดตกเลยอ่ะ เพราะว่าแบบ
แหม
นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สีหน้าของคุณเสมา
นี่แหละ
<laughs> ที่ฉันอยากให้คุณเข้ามาดูมาก
เดี๋ยวเขาก็ไปชมย้อนหลัง
<laughs> เออ
แล้วเป็นยังไงต่อศรีนครินทร์เป็นยังไงต่อครับ
ก็มักง่ายไงมักง่ายจอดทำไมบนฟุตบาทเขาไม่ให้จอดเป็นทางเดิน
ใจเย็นใจเย็นนะคะเราเป็นนางงาม
เหมือนเขาใส่อารมณ์เหมือนเขาด่าผมยังไงก็ไม่รู้อ่ะพี่เบนอ่ะ
เราเป็นนางงาม เราเป็นนางงาม
ไม่คุณวรยานี่กำลังจะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ย เส้นอุดมสุขเนี่ยทั้งแนวเลยนะทั้งเส้นเลยนะทั้งโซนเลยนะทั้งขา
ค่ะ
อืม
เข้าขาออกเลยตอนนี้เนี่ย ทางไม่แน่ใจว่าทางกทมหรือเปล่าเขาจะมาทำเขาเรียกเขามาปรับภูมิทัศน์ในเรื่องของฟุตบาททำใหม่รื้อของเก่าทิ้งหมดเลยนะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำใหม่แล้วก็บางช่วงเนี่ยสวยงามเลย
ค่ะ
อืม
ดีเลยแล้วก็แน่นแบบดูแล้วดูดีอ่ะพูดง่ายๆนะ
อืม
นี่กำลังนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้พอทำแล้วปุ๊บเนี่ยรถจักรยานยนต์จะขึ้นไปใช้จะไปวิ่งหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เท้าสองเท้าอ่ะใช่ไหม ขึ้นไปใช้บริการตรงนั้นหรือเปล่าอย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้
อืม
นะฮะมันเป็นฟุตบาท
ครับ
เวลามันพังมันเสียขึ้นมาในงบใคร
อืม พี่ไปโกรธใครมาเนี่ยพี่ พี่ใจเย็นๆดิ นี่น้องเองพี่ ใจเย็นๆอืม
นี่ไงก็ถึงบอกไงว่าไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้อย่างงี้เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาขัดจิตขัดใจหมดเลยประมาณนี้
อ่ะ คุณเบนริสดิฉันมีคำถามเหมือนคุณประกวดนางงามเลยนะคะถ้าหนึ่งวันให้คุณนะคะรับตำแหน่งเนี่ยนะคะคุณจะมีการเขาเรียกว่าอยากจะเป็นใครมากที่สุดคะหนึ่งวัน
ครับ
อ๋อ อยากเป็น คุณวรยาก็แล้วกัน
ทำไมคะ จะได้อยู่ใกล้เสมาอย่างเงี้ยเหรอ
เพ ราะว่าคุณเนี่ยแอลผู้ชายเก่ง
ชมหรือเปล่าเนี่ยนี่ชมหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
คุณแอลเก่งมากพอเวลามีผู้ชาย
พวกเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างได้อะไรจาก HEY TRAFFIC บ้างวันนี้ฮะทุกคน
นี่ดิฉัน ให้คุณ0 คะแนนเลยนะคะอันเนี้ย
อืม
ไม่คืออยากจะเป็น คืออยากจะว่าคุณได้เป็นแม่แบบไงอะไรประมาณอย่างนี้ไง
เอาละเอาละหมดเวลาของคุณดีกว่านะจบดีกว่า
เดี๋ยวยังไม่พูดยังรายงานไม่เสร็จเลยแหม
มีสายเข้ามาคุณเบนริสไม่ใช่อะไรมีสายเข้ามาฮะอาร
สีนักเรียนครับ
มาศนะครับอย่าเข้าใจผิด
ยาเพอร์เซล
อย่าเข้าใจผิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดว่ามิสหรือว่าไม่ใช่รองนางงามนพมาศ
อืม
โอ้ไม่ได้สิหนูไม่เคยเป็นรองใครนะฮะเป็นแต่
อื ม
โอเคงั้นผมจัดให้
ที่หนึ่งเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดเล่นกันนะบางกรวยไซน้อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอเคจัดให้ คือเมื่อกี้ผมใช้มาจากทางขาเข้ามาทาง วัดจันทร์ทิเบตนะ
ค่ะ
มันจะข้ามต่างระดับตรงนั้นเป็นข้างล่างจะเป็นถนนราชพฤกษ์
ค่ะ
ใช้บางตัวจะขาเข้ามาทางนี้ก็ใช้การได้ดีนะจะมาติดขัดวุ่นวายนิดนึงตรงหน้าตลาดเจ้าพระยา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะตัวนี้นักเรียนโรงเรียนเตรียมบางใหญ่เขาออกมามีรถเข้าออกไปรับนักเรียนออกมาจากซอยนะ
ค่ะ
ฝั่งนั้นจะเป็นตรงจะเป็นซอยเข้าวัดโบสถ์ดอนพรม
ครับ
แล้วก็จะมีโรงเรียนเตรียมบางใหญ่ อยู่ในนั้นนะเตรียมพัฒนาบางใหญ่
ค่ะ
ก็เลยทำให้รถจะวุ่นวายตอนนี้เรียนรถมาตอนนี้ก็ใช้การได้ดีมุ่งหน้าไปทางจะผ่านวัดสวนแก้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่จะไม่แวะไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระยอมท่านไม่อยู่ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกบางปู
อืม
นะครับจุดหมายปลายทางก็จะไปส่งเด็ก น้องๆนักเรียน
ค่ะ
ครับ
ไม่ไปรับเนาะ
ครับ
ก็โอเค ประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับเอาลืมไปเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
รถไม่เคยติดเลยทักมาแต่เมื่อกี้นี่ฟังคุณน้องเบนลิสแล้ว นะ อย่างนี้คุณนาเสมาต้องเอาให้แกเป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะ
อืม
เป็นสปอนเซอร์หลักเลย
ใช่ค่ะ ซื้อเวลากันเลยทีเดียวแหละนะ
นะแล้วก็เพิ่ม ใช่เพิ่มเวลากันหน่อยเพราะว่าอย่างบางทีเราเข้าใจได้
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าแกคุยเหมือน FC เนี่ยเนาะ
นี่ผมจะบอกว่าหลายท่านนี่จะพยายามจะเข้ามาเทคโอเวอร์รายการผมนะเนี่ยหลายท่านมากเลยนะเนี่ย
ผมไม่ FC กันนะเวลาฟัง ใช่ ไม่คุณนาเสมาที่ผมพยายามขายงานให้คุณนะ อย่างน้อยผมขายคุณนะคุณ
น่ารักเชียว
คุณเบนลิสเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องซื้อเวลาเดี๋ยวหาสปอนเซอร์มาอาจจะมีสินค้ามาให้คุณนะ
อืม
เสมาลงเสียงสปอตสักตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม ครับดีฮะดีดี
ทำไปเล่นแล้วคุณเบนลิสนี่แก อย่าลืมนะคุณนาเสมา
ครับ
ซ่อนรูป
ขอบคุณครับพี่ปรีชา
ขอบคุณค่ะคุณปรีชาสวัสดีค่
นะ ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับคลายเครียดไปด้วยนะ
ครับผมเครียดหนักกว่าเดิมอีกพี่
อย่างว่า อย่าลืมนะคุณน้องวรยา
อืม
ค่ะ
ชุด แม่พระแม่ธรณีบิดมวยผมที่ของเราได้อันดับสองมาเนี่ยคุณน้องวรยาอย่าลืมไปเช่ามาใส่นะเป็นงานรบมากผมว่าที่หนึ่งแน่ๆอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยไม่เป็นรองใคร
โอเค
นะ
ค่ะขอบพระคุณค่
โอเค
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีครับเป็น
สวัสดีคร
สั
บ
ข้อมูลครับสวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับวันนี้อาจจะเก็บข้อความได้ไม่หมดอีกแล้วนะฮะยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีคุณอุทัยด้วยนะครับรายงานสภาพการจราจรเลียบคลอง6มา
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามีรถติดแต่ว่าในใจยังคิดถึงจสร้อยเสมอก็เลยรายงานมานะครับขอบคุณมากๆเลยครับในหลากหลายช่องทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คุณได้พิมพ์มานะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านย้อนหลัง
อืม น่า
นะครับแต่ว่าอ่านหน้าไมค์ไม่หมดจริงๆเยอะมากนะฮะ
ใช่ๆเยอะมากเลย
เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงหลัง
ค่ะ
16 นาฬิกานะ
พักสักครู่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา